เนี่ย สำหรับคนที่มี มีตำแหน่งหน้าที่ขนาดนี้มีการศึกษามีความรู้มีประสบการณ์ขนาดนี้คุณไม่รู้เลยเหรอสิ่งที่จะออกกฎหมายเนี่ยเป็นแสนแสนไร่เนี่ยเป็นแผ่นดินเนี่ยเป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์เป็นต้นน้ำทั้งหลายให้กับชาวเกษตรชาวเกษตรทั้งหลายก็อย่างโง่เง่าเต่าตุ่นเลยถ้าคุณขาดป่าคุณก็ทำเกษตรไม่ได้คุณจะเรียกร้องหาอะไร ผมจะถามอ่ะอย่ามาเสแสร้งกันเลยมันร่วมรู้ คือมัน สมรู้ร่วมคิดกันทั้งนั้นแหละ ทั้งสองฝ่ายทั้งเกษตรกรทั้งภาครัฐและ ข้าราชการทั้งหลายที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกว่าไม่รู้ถึงคุณค่าของป่าหรอกผมไม่เชื่อ จริงๆผมไม่เชื่อเลยยิ่งภาครัฐแล้วด้วยเนี่ยจะคิดจะออกกฎหมายเนี่ยคุณไม่ละอายกับใจเหรอฮะในชีวิตคุณน่ะเกิดมา คุณรู้ไหมคุณเทียบกับป่าเนี่ยนะชีวิตคุณมีค่าไม่ได้ธุลีของป่าเลยคุณมีอายุยืนขนาดไหนกัน ป่านี่มีเป็นร้อยพันปีอะไรเงี้ยคุณมีอายุนับหลักสิบ คุณตายหาไปแล้วป่าเนี่ยคุณยังที่คุณทำลายไปเนี่ย มันจะไม่มีวันฟื้นแล้วคุณจะฟื้นไหมล่ะถามตัวคุณเองออกกฎหมายมาทำลายป่าเนี่ย คุณไม่อายเหรอ คุณไม่ได้อยู่ดูหรอกที่มันจะฟื้นตัวคุณอย่ามาตอแหลว่าจะเดี๋ยวก็ปลูกป่าขึ้นต้นไม้ปลูกมันง่ายขนาดนั้นเหรอ ป่าไม้นี่มามากับโลกนะมาก่อนสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนะสิ่งที่สิ่งที่มีชีวิตสิ่งแรกก็คือต้นไม้คือป่า ที่คู่กับโลกมาก่อน จริงๆอันเนี้ยเราไม่อายเหรอว่าเรามีชีวิตอยู่เพียงระยะสั้นๆกับป่าที่ผืนหนึ่งเนี่ย ดีนะที่จอมพลสฤษดิ์ยัง ท่านเป็นถึงนายทหารยังมีความรู้สึก นึกคิด ดีกว่าคนในยุคนี้ที่อีกเขาถึงออกกฎหมายอนุรักษ์ ป่าเขาใหญ่ ต้องห้าจังหวัดที่ทุกวันนี้มีอยู่เพื่อหน้าชูตาประเทศไทย ว่ายังมีป่า ที่อุดมสมบูรณ์เป็นมรดกของโลกได้ จริงๆนะ จอมพลสฤษดิ์ท่านถึงแม้ท่านจะเป็นเผด็จการแต่ก็ยังมีแนวความคิดที่ มองการไกล และยิ่งคนรุ่นนี้ คนรุ่นนี้นักการเมืองเอ่ยนักบริหารทั้งหลายแหล่เนี่ย ไม่คิดอายใจมั้งเหรอกับคนรุ่นนู้นยังคิดเป็นเลย
เอ่อผมผมเอ่อเรื่องนี้นะฮะถ้าผมเป็นคุณเศรษฐาผมจะบอกว่าอันนี้เป็นแค่แนวคิดของพรรคร่วมรัฐบาล
เออ อืม
ไม่ใช่พรรคในแกนนำของรัฐบาล
อืม
นะฮะอาจปฏิเสธได้แต่เรื่องนี้ไม่น่าเกิดขึ้นมาได้เลยนะฮะไม่น่าจะเป็น ไวรัลใน ในในตอนนี้นะครับนะครับผมคิดว่า เขาสามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้ คุณสมบูรณ์มองเรื่องนี้ยังไง
ถ้าเช่นนั้นคุณจะบริหารประเทศไปทำไม คุณอยู่ทำไมล่ะ คุณจะ สร้างตึกไปอีก สูงที่สุดในโลก ก็ไม่มีค่าเท่ากับป่า ผมจะบอกนะ คุณจะบริหารทางวัตถุเนี่ย ซึ่ง ในประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยเขาเลิกบริหารวัตถุกันแล้ว เขาเริ่มหันมาอย่างดูที่ เอาง่ายๆเราถึงแม้จะว่าตอแหลก็ได้ไม่ว่ากันนะนะ คุณก็เห็นไหมว่าตึกรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาเจียดที่เนี่ย มาทำสวนสวนป่าบนตึกบนอาคาร สมัยก่อนมีไหมจะต้องปลูกตึกเนี่ยต้องใช้เนื้อที่เต็มเนื้อที่เต็มอัตราศึกแต่เดี๋ยวนี้ทำไมล่ะเขากล้าตัด ตัดใจ ที่เสียเสียผลประโยชน์ไป อย่างเช่น ทำป่าทำสวนสาธารณะเล็กๆน้อยๆในรอบอาคารตัวเองเป็นเนื้อที่ก็ไม่ใช่น้อย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อที่ที่ตัวเองมีอยู่เพื่อมาสร้างต้นไม้สร้างบรรยากาศสร้างอะไร บางคนก็ไม่มีที่จริงๆก็ไปสร้างสวนในสวนสาธารณะสวนอะไรเนี่ยบนบนอาคารด้วยซ้ำไป นะและอีกอย่างหนึ่ง ในที่สาธารณะต่างๆเดี๋ยวนี้ก็มีการรณรงค์ ในการที่ปลูกต้นไม้กันเยอะแยะเต็มถนนเต็มป่าเต็มมีมีที่มีการพัฒนาอะไรเงี้ยแต่จริงๆนี่มันก็เป็นแค่ของ ฉาบฉวย มันไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยเพียงแต่เป็นแค่ไม้ประดับ แค่นั้นน่ะ ไม่ใช่เป็นการอนุรักษ์เลย
อืม
คุณมันไม่ใช่อย่าอย่าอย่าเสแสร้งเป็นการอนุรักษ์เลยจริงๆอนุรักษ์ป่าจริงๆต้องอนุรักษ์ป่าที่เป็นป่าจริงๆไม่ใช่มาสร้างป่าเทียมป่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งประดับบารมีประดับอารมณ์ตัวเองหรือเป็นการออก ออกลักษณะเป็นการเสแสร้งว่าเป็นการ รณรงค์ในการอนุรักษ์ป่าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอนุรักษ์ธรรมชาติอะไรซึ่งมัน มันไม่พอกับไอ้ที่ใช้ขนาดเป็นล้านแสนแสนล้านล้านไร่ที่มาทำลายเพื่อมาทำเกษตรผมถามว่าเกษตรเนี่ยในวันข้างหน้าเนี่ย มันจะเลี้ยงประเทศได้ตลอดกาลเหรอ ชั่วนิรันดรเหรอผมดูเด็ก ประเทศอย่างเกาหลีญี่ปุ่น เขาไม่ตัดต้นไม้เลยเขาใช้คนของเขาเนี่ยแหละสร้างชาติด้วยการสร้างความรู้ในเชิงวิศวกรรมในเชิง ในการพัฒนาประเทศ ใช้คนพัฒนาประเทศ ไม่ใช่ อิงกับเกษตรเกษตรเนี่ยมันทำจริงๆอ่ะใช่มันมีประโยชน์จริงๆอย่างคุณไปดูญี่ปุ่นไม่ว่าเกาหลีเขาทำเกษตรเหมือนกันแต่เขาเพื่อบริโภคภายในประเทศ แต่เราเนี่ย ประกาศตัวที่จะเป็นเลี้ยงคนทั้งโลกแต่แผ่นดินของคุณก็มีอยู่แค่เนี้ย ถ้าคุณจะเลี้ยงทั้งโลกคุณต้องทำลายป่าทั้งหมดอ่ะ ที่จะมาทำอาหารเลี้ยงโลกได้ ทำข้าวทำอะไรก็แล้วแต่
อืม
สิ่งอาหารทั้งหลายแหละสิ่งในในในเชิง อาหารจากธรรมชาตินี่แหละ นะ แล้วคุณถามจริงๆคุณจะต้องเสียเนื้อที่ไปอีกเท่าไหร่ เพื่อเอาแลก ข้าวส่งออกแต่คุณเสียเนื้อที่ป่าไปเนี่ยนับล้านไร่อย่างเนี้ย นะ แล้วผมถามว่า ข้าวที่ส่งออกไปเนี่ยความมั่งคั่งร่ำรวยมาอยู่เกษตรกรไหม
อืม
เกษตรกรเราทุกวันนี้ลืมตาอ้าปากได้จริงหรือเปล่า เกษตรกรควรจะตื่นตัว ควรจะรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยเป็นเครื่องมือ ถ้าทำเพื่อตัวเองนะไม่ใช่เพื่อนายทุน คุณอย่าหลอกตัวเองเลยนายทุนเอาเงินมาฟาดหัวนิดหน่อยคุณก็ยอมเป็นเครื่องมือแล้ว ใช่ไหมเอาสปกเนี่ยกลายเป็นโฉนดในอนาคตคุณก็ยอมทำคุณก็รู้ ก็ไม่ว่ากันหรอก ถ้ามันเป็นโฉนดเมื่อไหร่คุณก็คงตายแล้วล่ะ
อืม
ตามไหมเกษตรกรปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ถ้าสามารถอยู่ ทำ เห็นแก่ตัวในการที่จะยอมทำลายป่าเพื่อที่จะได้สปกเนี่ยแล้วเสร็จแล้วสปกเนี่ยกลายเป็นโฉนดในที่หลัง
ครับ นี่วกกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อืม
คุณสมบูรณ์นี่เป็น เอ่อสมเอ่อสมาชิกเพื่อไทยหรือเปล่าฮะแล้วเคยรักชอบเพื่อไทยมาก่อนผมคิดในใน ในที่รู้มาคุณสมบูรณ์เป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนเพื่อไทยมากๆในการเอ่อตั้งแต่แรกมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ท่านอยากจะฝากคุณสมบูรณ์เนี่ยอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อไทยบ้างในกรณีนี้ครับ
อ๋ออย่างผมเนี่ยวัยขนาดนี้แน่นอนแล้วนะ การที่เราจะ อยู่ในแต่ผมก็ไม่ไม่ได้เป็นสมาชิกหรอกแต่ว่าค่านิยมตอนสมัยที่เป็นหนุ่มเนี่ยก็คงจะเลือก ทางนั้นเพราะว่าทางเพื่อไทยเนี่ยอย่างน้อยที่สุด ชีวิตผมเองก็เป็นนักประชาธิปไตย ไม่ใช่นักไม่ใช่อยู่ในข้างของเผด็จการแน่นอนในยุคผมอะนะอยู่ข้างประชาธิปไตยก็เห็นว่าพรรคเพื่อไทยไทยรักไทยเนี่ยมีนโยบายในเชิงสร้างสรรค์ ต่อ ชนประชาชนโดยตรงมากกว่ากลุ่มของเผด็จการว่างั้นนะ ก็ผมก็เลยก็เลือก ฝ่ายนี้เพื่อไทยมาหรือเรียกว่าที่แท้จริงๆเพื่อไทยก็ไม่ใช่เท่าไหร่สำหรับผมอะแต่ผมเลือกจริงๆก็คือไทยรักไทยในอดีตเพราะวัยอย่างผมพอมารุ่นหลังๆเนี่ยผมก็เห็นมันก็มันก็พอๆกันน่ะ เละเทะเหมือนกันหมดอ่ะผมพูดตรงๆนะสร้างกลุ่มสร้างกวนขึ้นมาสร้างค่านิยมในเชิง นโยบายซื้อเสียงอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่จริงใจต่อการบริหารประเทศเท่าไหร่ ผมก็มองแต่คนต่างก็ใช้วาทกรรมกันทั้งนั้น นักการเมืองสมัย รุ่นหลังที่ถัดมาเนี่ย เห็นแก่คะแนนนิยมทั้งนั้นไม่ว่าพรรคไหนอะนะ อย่างแม้กระทั่งก้าวไกลเนี่ยผมก็พูดตรงๆผมก็ชอบแต่ในที่สุดก็ยังอิงเด็ก อิง ค่านิยมอิงคะแนนเสียงจากเด็ก ซึ่งบางสิ่งบางอย่างก็ ถ้าน่าน่าจะเป็น ผู้นำได้ในในเชิงความคิด แต่ ในเชิงของ ชั้นเชิงใน ในเรื่องทางการเมืองนี่ยังอ่อนหัดมาก สิ่งที่ ควรควรที่ได้เป็นเลยไม่ได้เป็น เพราะอ่อนหัด
ครับ
ในเรื่องเกินการเมืองผมพูดตรงๆในเมื่อคนเก่าๆแก่ๆเนี่ยที่ยังยังมีชีวิตอยู่ยังมีพลังที่จะ
ครับก็
เขาเรียกว่าลูกเล่นทางการเมืองแพรวๆยังมีอยู่อีกหลายคนยังอยู่อีกเยอะ ใช่ไหมความบริสุทธิ์ใจแบบ เป็นนักการเมืองที่บริสุทธิ์จริงๆอ่ะเพื่อประเทศจริงๆอ่ะ มันเป็นส่วนชนส่วนน้อยอยู่ ยังยังไม่มากพอที่จะจะขึ้นมาบริหารประเทศได้หรอก
ครับสุด
รู้ๆกันอยู่เราไม่อย่างผมเนี่ยกล้าพูดทำไมผมอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วทำไมผมยังโง่เหรอไงผมไม่รู้เหรอผมก็ศึกษาการเมืองตั้งแต่ตอนเด็ก สิบหกตุลาอะไรต่างๆเนี่ยผมก็อยู่ในวงการนั้นเหมือนกันไม่ใช่ผมไม่อยู่ผมก็ทันเหตุการณ์ช่วงนั้น เมื่อมามีหรือผมยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ถึงแม้ประเทศชาติทุกวันนี้ได้พัฒนาไปแล้วมากมาย ในในเชิงวัตถุนิยมหรืออะไรก็เป็นไปได้ผมก็ยินดีด้วย
ครับ
ในการที่เราไม่ล้าหลังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่สิ่งที่ล้าหลังเนี่ยคือจิตสำนึกก็ยังล้าหลังอยู่
ครับ
นะ
ครับ
อืม
ก็คุณสมบูรณ์ก็คงต้องปลุกจิตสำนึกนะฮะอันดับแรกก็คือปลุกจิตสำนึกของ
อืม
คนในรัฐบาลชุดนี้
อืม
นะฮะแล้วก็ปลุกสำนึกคนไทยทั่วประเทศนะให้รักหวงแหนป่าของเรานะครับนะสุดท้ายเนี่ยผมอยากให้คุณสมบูรณ์ช่วยพูดอีกครั้งหนึ่งนะฮะเรื่องของกรณีทับลาน
อืม อืม
นะฮะ อีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าเราจะช่วยกันยังไงป้องกันยังไงเพราะการเมืองสามารถทำลายได้ทุกอย่างไม่ว่าป่าไม่ว่าอะไรทุกอย่างเพราะการเมืองเป็นสิ่งสำคัญ
อัน
เราปฏิเสธเรื่องการเมืองไม่ได้ในเรื่องนี้นะฮะเพราะนั้นเนี่ยก็จะมีคนที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ไหม
อืม
หรือปล่อยให้มัน ผ่านไปโดยที่ ไม่เกิดอะไรเหมือนกับการโยนหินถามทางคือโยนหินนะถามทางว่าเอ้ย นะผมจะเอาที่ตัวนี้มาเพื่อให้เกษตรกร เสร็จแล้วก็ถ้าเราไม่มีการคัดค้านกันมากหรือมันมันก็ กลายเป็น ผลประโยชน์ของคนกลุ่มนั้น นะครับ
ทั้งหมดเนี่ยมันก็อยู่กับขึ้นอยู่กับพรรคการเมืองนั่นแหละ คุณประคิน
ครับ
คุณพรรคการเมืองนี่แหละเป็นตัวสำคัญเลยเป็นตัวจักรสำคัญเลยที่จะ อ่า ทำสิ่งที่ถูกต้อง หรือทำสิ่งที่ผิด นะ สิ่งต่างเนี่ยอยู่ตรงนี้ ลำพังเสียงจากประชาชนเนี่ยทุกวันเนี่ย ก็รู้ๆอยู่ ประชาชนอยู่ในสภาวะที่ ต้องพึ่งตัวเอง นะ การ สื่อรับสื่อต่างๆ อย่างเช่น ส่วนใหญ่ก็ค่านิยมของคนรุ่นใหม่เนี่ย ก็จะมองในไปในโลกของอนาคต โลกของ ไม่ไม่มองคือป่าเนี่ย คือป่าหรือ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เป็นเป็นเรื่องของอดีตอะ เป็นเรื่องของของอดีต คนมันไม่ได้อยู่ในกระแสของสังคมคนรุ่นใหม่ คุณต้องเข้าใจนะ ตอนนี้จะปลุกกระแสให้คนรู้สึกว่า หวงแหนป่าเนี่ย มันก็ต้องเริ่มจากคนที่ ไม่ใช่ อยู่ในกึ่งกลางระหว่างคนปัจจุบันกับคนในอดีต ที่ต้องออกมารณรงค์ ให้คนรุ่นใหม่เนี่ย หรือคนรุ่นกลางๆเนี่ย ให้รู้สึกคุณค่าของป่า และหาเหตุผลจากนักวิชาการที่มีเหตุผล มีวาทกรรม มีวาทศิลป์ที่พูดให้มัน ให้มันมีเหตุผลจริงๆ โน้มน้าวได้ นะ เราไม่ใช่มาพูดถึงเรื่องแค่ กฎหมาย เน้นหนักไปเรื่องของกฎหมาย อะไรๆอย่างนั้นอ่ะ เน้นไปเรื่องถึงความเป็นจริงอ่ะ กล้า คนที่มีความรู้จริงๆ นำเหตุผลของความเป็นจริง เหตุผลของ สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันมีภัยร้ายแรงยังไงเนี่ย ออกมาให้ชัดเจน คนรุ่นใหม่นี่ใช่ว่าจะเป็นคนไร้การศึกษา ส่วนใหญ่ก็มีการศึกษามากกว่าคนรุ่นเก่าเยอะ ส่วนใหญ่ก็ ก็ ก็คิดว่าพูดกันรู้เรื่องง่ายกว่าคนรุ่นเก่าๆ คนรุ่นเก่าเพียงแต่มี มีแต่ความศรัทธา แต่คนรุ่นใหม่ๆเนี่ย เขาไม่ใช่พึ่งความศรัทธา เขาพึ่งเรื่องเหตุผล ความรู้จริง มีเหตุผลจริงๆ ถ้าคุณสามารถสื่อสารด้วยเหตุผลจริงๆเนี่ย ให้ชัดเจน แล้วก็ภาครัฐเนี่ย มีความจริงใจในการที่จะนำ นำเสนอเหตุผลต่างๆเนี่ย ภาครัฐที่คนที่มีความรักรักในหวงแหนในสิ่งที่ความเป็นจริงอ่ะ หมายถึงว่าหวงแหนในธรรมชาติจริงๆอ่ะ อย่ามาแบบ พูดพูดหน้าปะจมูกอะไรอย่างเงี้ย แสดง action ออกมาว่ารักป่ารักนะ ผมอยู่ข้างนี้นะ แต่ในที่สุดก็เงียบหายไป ไม่ได้ทำเป็นรูปธรรมจริงๆ ออกมา action เพื่อสร้างภาพพจน์ สร้างค่านิยมให้ตัวเอง อย่างนี้มีเยอะ พูดจาเก่ง แต่ไม่ได้ทำจริง กล้าทำจริงที่ไหนก็มี เยอะแยะมีคนพูดจาเก่งมากๆนะแต่ไม่ได้กระทำเลย ก็ปล่อยให้มันเป็นคลื่นกระทบฝั่งหายไปในที่สุด ป่าผืนนั้นก็เป็นทุ่งนาจริงๆอีกต่อไปในที่สุดก็เป็นอย่างนั้น ใช่ไหมมีคนจริงไหมที่จะออกมาพูด ที่มี power พอแล้วก็มีอำนาจพอที่ตัดสินใจเสียสละ ใช้คำว่าเสียสละ นายทุนทั้งหลายเหมือนกันที่เป็นนายทุนดีๆอ่ะที่มันสมองดีๆอ่ะรู้จักอับอายกับสิ่งที่กำลังคิดอยู่เนี่ย มีไหม ถ้ามีจริงรักชาติจริงรักธรรมชาติจริงรักผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์จริงเนี่ยออกมาตัดใจได้ไหมไม่ร่วมสังฆกรรมกับไอ้พวกนายทุนขี้งกหรือว่าขี้ขี้โลภทั้งหลายเนี่ยไม่รู้จักพอทั้งที่อายุใกล้ตายแล้วอ่ะก็ยังจะคิดเรื่องพวกนี้อยู่จะคิดเรื่องขยายอาณาจักร ขยายอำนาจทางธุรกิจอะไรเงี้ย แล้วมันมันเบียดเบียนธรรมชาติอย่างเงี้ยมันทุเรศสุดๆแล้วเท่าที่ผมเห็นนะมัน รับไม่ได้จริงๆจริงอยู่ผมเองอ่ะเป็นคนเล็กๆไม่มีอะไรแต่ผมก็พยายามที่จะ อ่า จริงๆผม หันมาเขียน ป่าอย่างเดียวจริงๆก็แค่สิบกว่าปียี่สิบปีนี่เองเมื่อก่อนนี่ผมก็เขียนรูปทั่วไปเพื่อหาเลี้ยงยังเลี้ยงชีพทำธุรกิจศิลปะเพื่อยังชีพแต่ผมนี่เดี๋ยวนี้ผมตัดออกแล้ว ผมทำศิลปะเขียนธรรมชาติทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นป่าเป็นภูเขาลำเนาไพรทุกอย่างเนี่ยผมเน้นถึงธรรมชาติทั้งหมดเลยเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็น เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีใครทำกันทุกคนก็จะทำเป็นงานศิลปะสมัยใหม่กันเพื่ออาชีพอ่ะแต่ผมทำตรงนี้ไม่ใช่อาชีพแล้วผมเลยจากความเป็นอาชีพไปแล้ว ที่ทำออกมานำเสนอเนี่ยยังไม่ได้ออกสู่สายตาเขาผมยังเก็บไว้เยอะแยะนับเป็นร้อยๆภาพภาพใหญ่ภาพเล็กเนี่ยนับร้อยแต่ส่วนทั้งหมดเนี่ยผมแสดงถึงการ เห็นคุณค่าของป่าเห็นความงามของป่า อ้าวคนเราเนี่ยถามจริงๆคนรวยๆทั้งหลายไม่ว่าคนรวยคนจนทั้งหลายเวลามีความทุกข์คุณทำไมต้องไปเที่ยวชนบททำไมต้องไปเที่ยวภูเขาทำไมต้องเที่ยวป่า เออ ถ้าคุณมีความสุขอยู่กับตึกจริงๆอ่ะคุณไปทำไม ป่านี่ให้ทุกอย่างคุณเลย ให้ความสุขคุณ นะ ให้สิ่งแวดล้อมที่ดีของคุณให้อากาศที่คุณหายใจอย่างมีความสุขมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยมาจากมาจากการ สร้างสรรค์อากาศจากป่านี่แหละต้นไม้เนี่ยเป็นการกรองอากาศที่ดีให้มนุษย์เรา จริงๆยอมรับ